ครับตอนนี้เราก็ กาง flysheet ให้ครบหมดทุกจุด จะเห็นนะครับว่า เพื่อ ให้เต็นท์ มีความแข็งแรงทนทาน เราต้องมัดทั้งสี่มุมแบบนี้นะครับ ต้องเกี่ยวให้หมด ให้สังเกตว่าเรากาง flysheet ถูกหรือไม่ถูก ให้ดูสีครับสีแดง ตะขอแดงฝั่งนี้ เวลาเรารูดซิปหมดเราก็ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะตกใส่นะครับเนื่องจากว่า ช่วงที่เป็นสีเขียว เป็นช่วงที่กันน้ำกันฝน บางคนก็ นอกจากว่าฝนจะตกหนักจริงๆนะครับที่ช้อนเข้าไปตรงนี้ก็ยัง กันน้ำกันฝนอยู่นี่ครับครับในระหว่างกลางวันที่ช่วงอากาศลมโฟๆที่ยังไม่มียุงเวลาเรานอนเล่นนะครับ ตามชายหาดหรือหน้าหนาวหรืออะไรพวกนี้ที่ลมแบบนี้ เรายังไม่ต้องปิดหน้าต่างเราก็จะเปิด นอนเย็นสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนปุ๊บเราค่อยปิด ประตูหน้าต่างนี่คือเหมาะสำหรับ เต็นท์เคชัวร์ของดีเเคทนอนครับ รุ่น mh100 ครับผม สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมา เพื่อที่จะทดสอบเต็นท์ ของ ดีเเคทนอนเคชัวร์ครับซื้อมาจากห้างดีเเคทนอน ของเคชัวร์เต็นท์รุ่นนี้เป็นเต็นท์ที่ เท่าที่ผมเจอมานะครับ เป็นเต็นท์ที่มีมุ้งเยอะที่สุด ตั้งแต่เคยเจอเต็นท์ตัวนี้ นอนได้3 คนครับ มีขนาด กว้างยาวเท่ากัน2 เมตร 10 2 เมตร 10จะหันไปทางไหนก็มีขนาดกว้างยาวเท่ากัน ส่วน ความสูงของเต็นท์นะครับ1 เมตร 20 เซน มีน้ำหนักอยู่ที่4 กิโล 1 ขีดครับ รับประกัน 5 ปีนะครับทรงกลางแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เต็นท์รุ่นนี้ชื่อ mh100 นะครับ มีขนาดที่เป็นมุ้งเยอะที่สุด เต็นท์ เคชัวร์นะครับของดีเเคทนอนจะขึ้นชื่อของเรื่อง เขาบอกว่ากางแล้วร้อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเต็นท์ต่างประเทศที่เขาใช้สำหรับ ฝรั่งเศสที่มีหิมะเขาก็เลย เน้น ไม่ค่อยมี มุ้งเท่าไหร่นะครับแต่ว่า รุ่นนี้เอาใจบ้านเรานะครับก็เลยต้องให้มีมุ้งเยอะๆเพราะว่าเมืองไทยเรา เวลาไปกางเต็นท์หน้าร้อนก็ร้อนจัดเลยนะครับผมแต่ทีนี้ มาดูกันครับ ซองก็มาประมาณนี้ก็จะมีที่ล็อก นี่ หลังจากที่ แกะออก อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้ สมอมา สมอเหล็กอย่างดีครับ10ตัว มัดมาแบบนี้ เสา อันนี้จะเป็น ที่คาดหน้าเต็นท์ตรงไฟชิด ตัวนี้จะเป็น ตะข่าย ด้านบน ครับหลังจากที่เราขึ้นโครง ก็จะใช้วิธีกางเต็นท์ทั่วๆไปก็คือ มีเสา ไขว้กัน เสียบมุม นะครับ แล้วก็ใช้ที่เกี่ยว แปะแปะแปะไปตามจุดต่างๆมีประตูเข้าด้วยกัน2มุมครับ ก็คือ ประตูฝั่งนี้ กับประตูฝั่งนี้ จะอยู่ด้วยกันแบบเฉียงๆเดี๋ยวผมจะเปิด เข้าไปประตูด้านในดูครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ฝาชีทคลุมข้างบนครับ นี่ครับหนึ่งประตู อีกประตูก็ฝั่งนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นประตูด้วยกันทั้งหมด2มุมเป็นเต็นท์ที่แปลกอีกชนิดหนึ่งก็ครับปกติ เวลาเต็นท์ ที่เขาใช้กันก็คือ เข้าด้านนี้ออกด้านโน้นแต่อันนี้ เป็นเต็นท์ที่ เข้าด้าน ข้างออกด้านข้างแบบนี้ เวลาเราไม่ใช้นะครับเราสามารถม้วนเก็บ ทั้งสองบานนะครับผมจะม้วนเก็บ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ นี่ครับตอนนี้ผมได้ เปิด ประตู นี่ครับเป็นเต็นท์ที่ หนึ่ง ไว้สำหรับ มองวิวทะเล หรือเป็นเต็นท์ที่สำหรับ มองดู หมอกตอนเช้าๆตามหุบเขานะครับ แล้วก็เหมาะกับอากาศเมืองไทยเนื่องจากว่า มันเป็นเต็นท์ที่เปิดประทุนอย่างที่ผมบอก ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ไฟชีทนะครับ หรือเราจะกางแบบนี้ก็ได้เฉยๆครับแล้วก็ ใช้ทาร์ปมุง สูงๆแล้วก็เอาอันนี้แบบ โล่งๆ อันนี้ข้อดีตัวนี้คือนี่ครับ จะมีไว้สำหรับ ใส่ของ เพราะว่าบางครั้งเราอยู่ ภายในเต็นท์นะครับ มันจะเกะกะของเราจะสามารถที่จะเอาหลอดไฟหรือเอากระเป๋าตังค์ มาวางได้ข้างบนแต่ถ้าเรา ไม่ใช้เราสามารถแกะออกได้ครับ โดยใช้ปลดออกด้านนี้ ดึงไว้สี่มุมอันนี้ก็คือ ราวตากผ้าครับ นี่ เป็นเส้นขาวๆนั่นคือราวตากผ้า อันนี้ไว้สำหรับแขวนหลอดไฟ แขวนพัดลม อันนี้คือราวตากผ้าในเต็นท์นี่ เหมาะเลยครับเดี๋ยวทีนี้ผม จะมามุง flysheet นี่นะครับ การที่เรามองออกไปด้านนอกเห็นไหมครับผม เปิดประทุน สวยจริงๆครับ ครับตอนนี้เราก็ กาง flysheet ให้ครบหมดทุกจุด จะเห็นนะครับว่า เพื่อ ให้เต็นท์ มีความแข็งแรงทนทาน เราต้องมัดทั้งสี่มุมแบบนี้นะครับ ต้องเกี่ยวให้หมด ให้สังเกตว่าเรากาง flysheet ถูกหรือไม่ถูก ให้ดูสีครับสีแดง ตะขอแดงฝั่งนี้ ข้างอื่น เป็นสีเขียวหมด ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้ ตะขอไม่ได้ให้มาครับ หรือว่าเราจะต้อง มายึดตะขอต่างหาก แล้วก็ เพื่อให้ ลมโกกเข้าได้ดีเราก็ต้องยึด นี่ครับอากาศเข้า เป็นช่องว่าง เต็นท์ตัวอื่น เวลาคุมเต็นท์เขาจะ คุมจนสุดครับ แต่ตัวนี้ก็ อากาศโล่ง นี่ครับ สวยงาม ทีนี้เราจะเข้าไปด้านในดูครับ เวลาเราจะปิดมุ้ง เราแค่ปลด ฝั่งนี้เช่นกันครับ ก็รูด นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในมุ้ง ด้านใน อากาศ มุ้ง ประมาณ 70% ของเนื้อเต็นท์ นะครับ โอ้สวยจริงๆครับ นอนได้3 คนกว้างขวาง แต่ถ้าเราอยาก จะเปิด เฉพาะนี้ครับ เปิดครึ่งเดียวเห็นไหมครับ ลมเข้ามา ฝั่งนี้เช่นกันครับ ลูด นี่ครับ นี่คือลมโฟล เย็นสบายครับ ดูสำหรับ ลมก็จะเห็นว่าลมปิว เหมาะนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสามารถออก ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา สามารถมองได้แบบ พาโนรามานะครับเดี๋ยวผมจะออกไปดูด้านนอกอีกทีหนึ่งครับ เวลาเรารูดซิปหมดเราก็ไม่ต้องกลัวว่าฝนจะตกใส่นะครับเนื่องจากว่า ช่วงที่เป็นสีเขียว เป็นช่วงที่กันน้ำกันฝน บางคนก็ นอกจากว่าฝนจะตกหนักจริงๆนะครับที่ช้อนเข้าไปตรงนี้ก็ยัง กันน้ำกันฝนอยู่นี่ครับที่เป็นเนื้อมุ้ง แต่ถ้าเรารูดตรงนี้ออก ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อมุ้งแต่ทีนี้มันมีผ้าอยู่ด้านในอยู่ครับ ตะเข็บ แบบนี้คือ ไล่บังซิป กันน้ำเข้าซิปครับ ปิดมิดชิด ในราคา 2,800 บาทครับ ผมเห็นว่าคือราคาไม่หนักมาก ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ สวยงาม เต็นท์เคชัวร์ครับ ของห้างดีเเคทนอนรุ่น mh100 เหมาะสำหรับอากาศเมืองไทย ดีสุดๆครับผม ครับในระหว่างกลางวันที่ช่วงอากาศลมโฟโฟที่ยังไม่มียุงเวลานอนเล่นนะครับ ตามชายหาดหรือหน้าหนาวหรืออะไรพวกนี้ที่ลมแบบนี้ เรายังไม่ต้องปิดหน้าต่างเราก็จะเปิด นอนเย็นสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนปุ๊บเราค่อยปิด ประตูหน้าต่างนี่คือเหมาะสำหรับ เต็นท์เคชัวร์ของดีเเคทนอนครับ รุ่น mh100 ด้านบนก็คือ กันฝนตกได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับบรรยากาศ สวยๆงามๆสวัสดีครับ